สวัสดีครับผมจีสุทธิรักษ์สวิจิตรนะครับผม ฝากด้วยนะครับคิดว่าน่าจะมีอะไรสนุกๆให้ได้ติดตามชมอีกไม่นานครับ ขอบคุณครับ
เป็นคนราศีพฤษภค่ะ เป็นลูกครึ่งเบลเยียม เคท คัทริยา บาเวน เคทเกิดและเติบโตที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ สาขาออกแบบแฟชั่นสิ่งทอและเครื่องประดับค่ะ เคทชอบเดินแบบแล้วก็เต้น cover แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ในหนึ่งวันนะคะ ก็คือดูซีรีส์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซินเซียนะคะ สาธิดาศรีพรหมมา จบจากวิทยาลัยดุสิตธานีค่ะ อาหารที่เซียทำและปังที่สุดคือผัดไทย ตอนนี้เซียคลั่งไคล้การเล่น Inside Flow โยคะเอามาก ๆ เลยค่ะ love การแสดงแนวแอคชั่นคือแนวที่ใช่ แนวอื่นก็ชอบนะคะ
ขิมนะคะ ด้านดนตรีถนัดเล่นขิม ด้านกีฬาเล่นได้ทุกชนิด ตอนนี้บาสเกตบอลกับไอซ์สเก็ตเป็นกีฬาโปรดค่ะ ขิม love street jazz jazz funk แล้วก็ girls hip hop ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ขิมกนกลักษณ์วณิชประภา
สวัสดีค่ะ สตางค์ ประติภา มหาโยธารักษ์ เรียนจบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาการตลาด ตังชอบทำขนมค่ะ อย่างบานอฟฟี่แล้วก็บราวนี่ค่ะ และงานแสดงเนี่ย ตังคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าท้าทายสำหรับตังมาก ๆ เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาร์ทครับ อัดตันศรีชัยครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะพาณิชย์นาวีครับมหาลัยเกษตรศาสตร์ ผมได้ศึกษากีฬาเทควันโดตั้งแต่อนุบาลครับ ปัจจุบันสายดำดั้งสองครับ ผมครับ
สวัสดีครับโบนัสครับณัฐวัฒน์เอี่ยมชื่นโบนัสเป็นลูกคนกลางครับมีพี่น้องทั้งหมด4คนตอนนี้เป็นผู้รักษาประตูนะครับกีฬาฟุตบอลนะครับ ตอนนี้โบนัสศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสาขาวิทย์คณิตครับ
Hi, my name is Bassam Al Shaban. I am 15 years old, living in Chiang Mai. ผมชอบการต่อยมวยและการแข่งรถครับ บัสซามพูดได้ 3 ภาษาครับ อาหรับิก อังกฤษ และภาษาไทยครับ
And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know. สวัสดีค่ะ ฟางนะคะ วิรชาถาบนากุลกรชื่อเล่นชื่อฟางค่ะ ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนชนกัญญานุกูลค่ะ ฟางชอบดูหนังอ่านนิยายแล้วก็วาดรูปค่ะ เวลาว่างฟางก็จะเล่นกีตาร์ร้องเพลงค่ะ
สวัสดีครับ แม็กครับธภัทรทัศนศิริ อยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีครับ กีฬาที่ชอบบาสเกตบอลกับสเก็ตบอร์ดครับ ส่วนเพลงที่โปรดปรานนะครับคือเพลงยุค 90 ครับ แล้วก็การแสดงของผม ได้ทุกสายครับ
你好，我的名字叫 Nerve ณัฐวดี กัญจนาโอภาส，我来自สาธิตประสานมิตร International Program。现在我在高三。สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนิร์ฟณัฐวดี กัญจนาโอภาส ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสาธิตประสานมิตร International Program ค่ะ เนิร์ฟชอบร้องเพลง เต้น และก็การแสดงค่ะ เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ใคร ขอบคุณค่ะ